สวัสดีค่ะพบกับหญิงวีชัวร์ลีสซิ่งนะคะวันนี้หญิงมาแนะนำตัวและก็ผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดเครดิตค้างค่างวดฟังทางนี้นะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมีปัญหากังวลกลุ้มใจอยู่ค้างค่างวดหลายงวดนะคะอยากปิดบัญชีรีไฟแนนซ์แต่ว่าไม่รู้จะปรึกษาใครนะหญิงยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังค้างค่างวดหลายๆงวดเช่น ตั้งแต่2งวด3งวดขึ้นไป เงื่อนไขของเรานะคะเรารับรถยนต์ญี่ปุ่นปี 2005 ขึ้นไป ลูกค้าอยู่ในเขตทะเบียนบ้านจังหวัดที่เรารับก็คือโซนทางภาคตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือยึดตามทะเบียนบ้านเป็นหลักนะคะ ค้างค่างวดสามารถปิดบัญชีรีไฟแนนซ์ใหม่ได้ซึ่งยอดปิดบัญชีลูกค้าต้องน้อยกว่ายอดจัดไฟแนนซ์เราจึงจะสามารถทำรายการได้สำหรับลูกค้าที่กำลังผ่อนรถยนต์อยู่นะคะหรือกรณีที่มีเล่มทะเบียนเรียบร้อยสามารถนำมาจัดไฟแนนซ์ใหม่ได้หรือว่าจำนำเล่มได้นะคะ ติดต่อหญิงที่ช่องทางหน้าช่องได้เลยนะคะ ถ่ายรูปรถแล้วก็สำเนารถมาประเมินยอดจัดก่อนกรณีที่ลูกค้าผ่อนอยู่หากยอดปิดบัญชีน้อยกว่ายอดจัดไฟแนนซ์สามารถทำรายการได้สำหรับลูกค้าที่อยู่ในเงื่อนไขเรา ทักมาก่อนนะคะทำได้ไม่ได้เดี๋ยวหญิงแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งผ่อนรถอยู่นะคะอาจจะผ่อนได้แค่1ปี2ปีอาจจะยังทำรายการไม่ได้เนื่องจากยอดปิดบัญชีลูกค้าอาจจะสูงกว่ายอดจัดไฟแนนซ์นะคะดังนั้นปรึกษาเคส by เคสนะคะถ้าอยู่ในเงื่อนไขทำรายการได้แน่นอนค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะฝากกดติดตามนะคะกดใจกดบันทึกนะคะกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ